เธอจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ฉันจะไปที่ไหนก็ได้ที่ฉันอยากจะไป คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉัน ผมรู้ว่าคุณโกรธ เพราะผมไม่เชื่อคุณ แต่คุณก็ใช้ลูกของเรามาปั่นหัวผม จีเฟยวี่ คุณมั่นใจใช่ไหม ว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ใช่ จริงอยู่ที่ฉันไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกับคุณ ความจริงการที่ฉันจากไปมันก็ดีกับทุกฝ่ายไม่ใช่หรอ มันยอดเยี่ยมไม่ใช่หรอ ที่ผู้คนคิดว่าคุณเฝ้ารำลึกถึงแต่ภรรยาของคุณนะ คุณคิดว่าผมสนใจความคิดเห็นของคนพวกนั้นหมดเลยหรือไง คุณคิดบ้างไหมว่าผมกำลังแสดงความรักที่มีต่อคุณน่ะ ไม่ หยุดพร่ำสักที ฉันจะกลับเดี๋ยวนี้ ผมรู้ว่าคุณยังคงตำหนิผมอยู่ เชื่อผมเถอะนะ ผมจะหาความจริงมาให้ได้ ฉันไม่ต้องการให้คุณไปตามหาความจริงอะไรทั้งนั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะย้อนกลับไปอีกแล้ว ให้มันจบลงตรงนี้เถอะ หลงรุ่ยชิง ปึ้ง ผมขอร้องล่ะ คุณอย่าจากผมไปเลยนะ เออ ตอนนี้ฉันต้องไปแล้วจริงๆ เสี่ยวไปยังอยู่โรงพยาบาล เวลานี้ฉินอันต้องอยู่ดูแลเขา ถ้าฉันไม่กลับไปเปิดร้าน พวกเขาทั้งคู่จะมีอะไรให้ใช้ทำกินต่อไปล่ะ ได้ ผมจะส่งคุณกลับไปเอง แต่ว่าคุณต้องไม่ไปจากผมนะ อะไรทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้เปลี่ยนผู้ผลิตของพวกเขาเองนะ นายน้อยกำลังกังวลเรื่องปัญหาของนายหญิงน้อยอยู่สินะ นายพูดเรื่องอะไรอยู่นะเมื่อกี้ เออ ตอนนั้นคุณกำลังพูดถึงเอกสารการประมูลใช่ไหมครับ นายได้ขุดคุยเรื่องราวต่อไปหรือเปล่า ใช่ครับ ผมใช้วิธีบางอย่างก็ได้บันทึกการโทรของจีผู้ซิ่วมา ในนั้นมีหมายเลขที่เขาโทรหาบ่อยๆด้วยครับ แล้วในนั้นยังมีหมายเลขโทรศัพท์หนึ่ง ผมคิดว่าคุณคงจะคุ้นเคยดีครับ นี่มันเบอร์โทรศัพท์ที่บ้านของตระกูลหลง ก่อนหน้านี้จีผู้ซิ่วเคยโทรมาที่บ้านตระกูลหลงด้วยเหรอ แต่ผมคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับนายหญิงน้อยหรอกนะครับ เบอร์ที่เขาโทรติดต่อถูกพบว่าเป็นของคุณนายใหญ่ครับ วังอี้เฉินเหรอ ใช่ครับ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้มากหรอกนะครับ ผมเชื่อนะครับ ว่าคุณรู้จักคุณนายหญิงน้อยมากกว่าผม นายหญิงน้อยเธอไม่ได้จากไปแบบกระทันหันนะครับ ในใจยังคงห่วงเรื่องของคุณอยู่ ดังนั้นคุณต้องคว้าโอกาสนี้ไว้นะครับ นายน้อย นายพูดถูก เธอไม่ใช่คนไร้เหตุผล รอจนกว่าฉันจะพบคำตอบของความจริงทั้งหมดเรื่องนี้แล้ว แก้ปมปัญหาในใจของเราซะก่อน ฉันจะค่อยๆดึงเธอกลับมาเอง นายช่วยผมหอภาพคืนในฤดูใบไม้ผลิได้ไหมครับ มากินกันเถอะ อย่าพยายามติดสินบนฉันด้วยอาหารฉันไม่เอาหรอกนะ วินาทีถัดมา อืม อร่อยๆมากๆเลย ผมกำลังสืบสวนเหตุการณ์นั้นอยู่ และผมหวังว่าจะได้รู้ความจริง เพื่อที่เราทั้งคู่จะได้ปล่อยมันไปครับ เมื่อรู้ความจริงแล้ว คุณจะปล่อยฉันไปใช่ไหม ไม่ ผมต้องการค้นหาความจริงเพื่อให้คุณได้รู้ว่าตอนนั้นผมอึดอัดแค่ไหน และสำหรับผมมันยากแค่ไหน แล้วคุณจะรู้สึกผิดและกลับมาหาผม ฝันไปเถอะอยาก งั้นมาดูกันว่าครั้งนี้ใครจะชนะ ตกลงคุณลองดูก็ได้ แต่ฉันน่ะไม่ยอมแพ้คุณแน่ <laughs> เยบองนี่ชอบเอาชนะอยู่แล้ว ถึงยอมกินเหยื่อไปแล้วจริงๆ ผมมีของบางอย่างให้คุณด้วยนะครับ ตอนที่ผมเห็นสิ่งนี้ ผมรู้สึกว่ามันควรจะเป็นของคุณ เพราะงั้นจะต้องกลับไปหาคุณ ลองเปิดดูสิ มันคืออะไรกัน เอ๊ะ คุณซื้อมันมาจากเวยนานเหรอคะ ผมดีใจที่คุณชอบมันนะ ขอบคุณค่ะ ในโลกนี้มีแค่คุณที่ห่วงใยฉันเสมอ จดจำสิ่งที่ฉันชอบ และใส่ใจสิ่งที่ฉันทำ ฉันกำลังจะปิดร้าน คุณยังไม่ไปใช่ไหม ผมไม่ไปไหนแน่ครับ ไม่ไปไหนแน่งั้นเหรอ นี่ไม่ใช่บ้านคุณนะ เมียของผมอยู่ที่นี่ ดังนั้นผมก็จะไม่ไปจากที่นี่หรอกนะ เออคุณหมายความว่ายังไง ตรงนั้นไม่มีที่ให้คุณนอนหรอกนะ กลับไปที่คฤหาสน์ของคุณเถอะ ฟุบ ลามก คุณก็เคยเห็นแบบนี้มาก่อนไม่ใช่หรอ คุณ อืมอืม ไม่ได้ ฉันต้องสงบสติอารมณ์ตัวเองให้ได้ ฉันไม่ควรใจอ่อนอีกแล้ว เอ่อ ข้างนอกร้อนมากเลย คืนนี้เขาจะค้างที่นี่ใช่ไหม จำไว้ว่าต้องล็อกประตูห้องของคุณด้วย หรือผมน่าจะรีบเข้าไปดีล่ะ ไปเลยนะ เช้าวันต่อมา วันนี้ไปที่บริษัทผมนะ ทำไมคะ บริษัทของคุณมีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันเหรอคะ พ่อแม่ของหลีย่าหานอยู่ที่นั่น มันเกี่ยวข้องกับคุณหรือเปล่าล่ะ เออ ฉันก็ช่วยแก้ไขความขัดแย้งระหว่างลี่ย่าหานกับบ้านตระกูลหลวงแล้วไง ทำไมพวกเขายังไม่ยอมปล่อยฉันไปอีก ในความคิดเห็นของพวกเขา เด็กสาวที่ดูเหมือนกับลูกสาวของพวกเขาจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น ถึงแม้จะเป็นการแสดง พวกเขาควรยืนยันกับมันด้วยสิ จริงไหม ผมจะไปทำเครื่องดื่มให้คุณนะ นี่ใช่ผลงานศิลปะหลังสมัยหรือเปล่านะ นี่คือภาพคลุมหน้าของฉันตอนที่ปลอมเป็นเจ้าสาว แล้วพิธีแต่งงานกับหลงรุ่ยชิงนี่ มันควรจะถูกดึงออกแต่ช่วงนั้นผมยุ่งมากแล้วก็หลงลืมไปเลย คุณได้ภาพนี้มาจากที่ไหนหรอคะ มันอยู่ในตู้เสื้อผ้าของสถานรับของ เอาใหม่ คุณได้ภาพนี้มาจากที่ไหนหรอคะ มันอยู่ในตู้เสื้อผ้าของสถานรับฝากของน่ะ สูทของผมและชุดของคุณก็แขวนเรียงอยู่ด้วยกัน คุณทานอาหารกลางวันหรือยังล่ะ ทำไมคุณถึงคลุมภาพนี้ด้วยผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวล่ะ เพราะว่าผมคิดถึงคุณนะสิ เออ เมื่อตอนที่ฉันไม่อยู่เขาต้องผ่านความทุกข์ทรมานอะไรมาบ้างเนี่ย ทำไมจู่ๆคุณถึงร้องไห้ล่ะ อย่าร้องเลยนะ มันเป็นความผิดของผมเอง คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมฉันถึงร้องไห้ แต่กลับพูดคำว่าขอโทษเนี่ยนะ ยังไงมันก็เป็นความผิดของผมอยู่ดี ประธานคะ ประธานลี่กับคุณนายลี่มาถึงห้องรับรองแล้วค่ะ รู้แล้ว ฉันจะไปที่นั่นเอง คุณจะบอกเรื่องของฉันกับตระกูลลี่ว่ายังไงคะ คุณไม่ต้องคิดมากหรอกนะ คุณแค่เพียงฟังเวลาที่ผมพูดก็พอ คุณคะ คนที่ฆ่าตัวตายไปแล้ว คือคนที่ปลอมเป็นลูกสาวของเรา และคนที่เพิ่งหาพบคือใครกันคะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็สังเกตและแสดงไปตามสถานการณ์ก็แล้วกัน เอ คุณพ่อ นี่คือคนที่ผมหาพบครับ จีเฟยวี่ จีเฟยวี่ยังมีชีวิตอยู่ และหลงรุ่ยชิงก็ทราบตัวตนของเธอด้วย ตระกูลหลงจะต้องเอาคืนพวกเราแน่นอน เธอเหมือนกับย่าหานจริงๆครับ ดังนั้นการปรากฏตัวของเธอจึงบรรเทาความเศร้าโศกของผมได้ พวกคุณคงไม่ว่าอะไรถ้าผมเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ใช่ไหมครับ เอ๊ะ แน่นอนสิ แต่ว่าคุณจี้ เราขอคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวได้ไหม ถ้าพวกคุณมีคำถามกรุณาอย่าลังเลที่จะถามผมเลยครับ อย่าสร้างความลำบากใจให้เธอเลย เกิดอะไรขึ้น เขาพูดกันว่าเธอจมทะเลไปแล้วนี่ เป็นเพราะอุบัติเหตุหรือเธอฆ่าตัวตาย มันยังไงกันแน่ เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม พูดตามที่หลงรุ่ยชิงบอกไว้ ฉันไม่เป็นไรค่ะ นอกจากฉันเบื่อกับการใช้ชีวิตของตระกูลหลงค่ะ เป็นเพราะความคิดปรารถนาของเขา ฉันบอกไปว่าฉันไม่ใช่คู่หมั้นของเขา เขาก็ไม่เชื่อฉัน เขาคิดว่าฉันหลอกเขา เรื่องความจำเสื่อมนะคะ ตอนนี้พวกเราไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ เธอหาทางออกจากปัญหานี้ด้วยตัวเองก็ได้ก็ดี เป็นยังไงบ้าง ครั้งหน้าคุณช่วยบอกแนวทางให้ฉันล่วงหน้าได้ไหมคะ คุณไปจากตระกูลหลงมานานแล้วนะ ทำไมคุณไม่กลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณล่ะ เพราะฉันกลัวว่าคุณจะหาฉันเจอนะ พูดความจริงสิ ตกลงไหม ตอนนั้นคุณพบผงสีฟ้าบนคอมพิวเตอร์ของคุณกับตรงกับที่ ยู เอส บี ใช่ไหมคะ ใช่ ถูกต้องครับ สีนั้นเป็นของที่คุณพ่อให้ฉันมา ก็ขอให้ฉันกลับบ้านทานมื้อค่ำเพื่อให้สีผงนั้นกับฉัน คุณพ่อของคุณให้สีนั่นกับคุณงั้นเหรอ ใช่ค่ะ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าเขาทำแบบนั้นทำไม เขาอาจจะไม่อยากให้เราอยู่ด้วยกันหรือเปล่าคะ เอิม ตามผมมา เรื่องนี้อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมพ่อของคุณถึงไม่อยากให้เราอยู่ด้วยกัน ผลการทดสอบความสัมพันธ์หมายความว่า ผมบอกคุณไปก่อนหน้านี้แล้วไง ที่ผมรู้สึกมาตลอดว่าเหมือนตัวผมเองจะมีน้องสาว คุณกับหลี่ยะหันได้รับการอุปการะจากจีปู้ซิ่วและหลี่เย่ตามลำดับ แล้วคุณแม่ของผมก็เป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง มันบังเอิญจนเกินไปที่พ่อของคุณถามผมเรื่องที่เราหลับนอนด้วยกัน ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขาต้องรู้อะไรที่พวกเราไม่รู้ ดังนั้น คุณคิดว่าเราเป็นพี่น้องกันใช่ไหม นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณหลีกเลี่ยงฉันในช่วงเวลานั้น คุณบุกเข้ามาในห้องทำงานของฉัน เพื่อเอาตัวอย่างเลือดฉันไป คุณบ้าไปแล้วหรือไง ถ้าเราเป็นพี่น้องกันจริงๆ พ่อของฉันจะยอมให้ฉันปลอมตัวเป็นเจ้าสาวของคุณได้ยังไงกัน แน่นอนว่าเขายอมแน่ แต่เขาไม่คาดคิดว่าเราจะตกหลุมรักกันจริงๆ อืม นั่นก็จริงอยู่ แล้วถ้าเราเป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันล่ะ คุณจะยังไงกับเรื่องนี้หรอ ผมตัดสินใจเอาไว้แล้ว ถ้าหลักฐานพิสูจน์ออกมาว่าเราเป็นพี่น้องกัน ผมจะเผาทำลายมันให้หมด ผมจะส่งพ่อของคุณไปยังที่ที่ไกลที่สุด และยับยั้งทุกคนที่รู้บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยการข่มขู่ เอิม <laughs> ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ผมจะไม่ยอมให้คุณรับรู้เรื่องนี้แม้แต่น้อย ผมไม่อยากให้คุณเจ็บปวด ขอบคุณนะคะ เราจะขอให้พ่อของคุณบอกความจริงกับเราก็ต่อเมื่อคุณพร้อมแล้ว ตกลงค่ะ เอาล่ะ ฉันจะกลับไปทำงานนะคะ ผมจะไปกับคุณนะ จัดกล่องน้ำมันตรงนั้นให้เป็นระเบียบนะคะ มันค่อนข้างเกะกะ อืม พวกนั้นคือปากกาเมจิก อืม นั่นผิดแล้วค่ะ เปลี่ยนมันกลับไป นั่นล่ะ นั่นล่ะ ใช้ได้ไหม อืม แน่นอน ไม่เลวนี่ มีรางวัลให้ไหมล่ะ คุณอาสามาช่วยเองนะ ต้องมีรางวัลตอบแทนด้วยหรือไง อืม อืม เออ พอแล้วค่ะ เราจุ๊บกันไม่ได้นะ คุณยังมีงานต้องทำอีกนะ เออ ฟุบ เอ๊ะ เขาพูดไว้ว่าเขาลืมฉันไม่ได้ แต่เขากลับใส่รูปใครบางคนไว้ในกระเป๋าเงินของตัวเองเนี่ยนะ ฉันต้องดูหน่อยว่ามันเป็นนางจิ้งจอกคนไหนเนี่ย อืม นางจิ้งจอกคือฉันเองเหรอ เอ๊ะ มีคนอื่นอีกไหมนะ นี่คือรูปลูกของเรา ตาทึ่มเอ้ย